สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Beary Tutor Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ครับจะเป็นคลิปที่เฉลยแบบฝึกหัดอุปมาอุปไมยครับ ซึ่งได้มีการโพสต์ไว้บนหน้า Facebook Fanpage Beary Tutor นะครับ ใครที่อยากย้อนกลับไปดูก็สามารถคลิกลิงก์ที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับแบบฝึกหัดที่ผ่านมานะครับ เป็นเรื่องอุปมาอุปไมยครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเฉลยพร้อมให้แนวในการวิเคราะห์นะครับ การทำข้อสอบประเภทอุปมาอุปไมยซึ่งเป็นหลักที่สามารถนำไปใช้กับทุกๆเรื่องของการสอบเรื่องนี้ได้เลยครับ ทีนี้เรามาดูก่อนนะครับว่าโจทย์ข้อนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ โจทย์นะครับก็คือพังงาทะเลแล้วอะไรกับอะไรนะครับ ตัวเลือกมีอยู่ 4 ตัวเลือกครับกอไก่คือเชียงใหม่ภูเขา ขอไข่ก็คือพวงมาลัยถนน คอควายช้างพลายแล้วก็ปลาโลมา และงองูภาคใต้กับภูมิประเทศครับ จะเห็นได้ว่า 4 ตัวเลือกนี้นะครับ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย แล้วตัวไหนที่เป็นคำตอบที่ถูกต้อง และวิธีการคิดคิดอย่างไร วันนี้เรามีคำตอบมาให้ครับสำหรับวิธีการทำข้อสอบอุปมาอุปไมยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราจะต้องวิเคราะห์โจทย์ที่ให้มาเนี่ยอย่างละเอียดแล้วก็ครบถ้วนซะก่อนนะครับ ทีนี้เราไปดูที่โจทย์ครับ โจทย์จะมีคำว่าพังงากับคำว่าทะเลนะครับ เวลาเราแยกให้เรามองเป็นคำหน้าและคำหลังนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูตัวเลือกแต่ละตัวครับ เรามาลองดูก่อนว่าโจทย์ที่ให้มานั้นมีความหมายอย่างไรบ้างครับ หลักในการทำข้อสอบอุปมาอุปไมยนะครับ เราจะต้องวิเคราะห์ 3 ส่วนด้วยกัน อย่างแรกนะครับก็คือ ประเภทคำครับ อย่างที่ 2 ก็คือความหมายของคำครับ หรือหน้าที่ และสุดท้ายครับก็คือความสัมพันธ์ของคำหน้าและคำหลังครับ ทีนี้เรามาดูก่อนนะครับ ประเภทของคำนะครับ พังงานะครับ แล้วก็ทะเลพังงา เป็นคำนามครับ ทะเลก็เป็นคำนาม ทีนี้เรามาดูต่อกันครับว่าในส่วนของความหมายและหน้าที่ครับ พังงา มีความหมายว่าอะไรครับ หลายๆคนอาจจะดูจากแนวคำตอบนะครับ หลายๆคนเข้าใจว่าพังงาคือ จังหวัดทางภาคใต้ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้ว เป็นชื่อจังหวัดถูกต้องครับแต่ความหมายของพังงาในที่นี้ไม่ได้แปลว่าจังหวัดทางภาคใต้นะครับ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะครับได้ให้ความหมายของพังงาไว้2ความหมายด้วยกันนะครับความหมายแรกแปลว่านางงามครับความหมายที่2คือเครื่องบังคับหางเสือเรือนั่นเองครับเพราะฉะนั้นความหมายที่แท้จริงของพังงาก็คือนางงาม หรือเครื่องบังคับหางเสือเรือครับ ส่วนทะเลนะครับความหมายของมันก็คือ ห้วงน้ำเค็มอันเวิ้งว้างกว้างใหญ่ครับ ห้วงน้ำเค็มกว้างใหญ่แล้วกันนะครับเขียนย่อๆไป ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราวิเคราะห์ประเภทคำแล้วเราวิเคราะห์ความหมายแล้วพอจะเดาออกไหมครับว่าคำทั้งสองคำนี้มีความสัมพันธ์กันไหมระหว่างพังงาและทะเล แน่นอนครับทั้งคู่มีความสัมพันธ์กันครับ เพราะอะไรครับเพราะพังงา ใช้บังคับหางเสือเรือซึ่งเคลื่อนที่อยู่ในทะเลครับ พังงาใช้บังคับหางเสือเรือซึ่งเรือจะต้อง เคลื่อนที่นะครับหรือว่าแล่นอยู่ในทะเลครับ ดังนั้นความสัมพันธ์ของ อุปมาอุปไมยข้อนี้จึงสรุปได้ว่า ขออนุญาตลบนะครับ ใครไม่ทันย้อนกลับไปดูคลิปช่วงแรกนะครับขอลบตรงนี้ก่อนนะครับ ดังนั้นนะครับอุปมาอุปไมยข้อนี้จึงสรุปความสัมพันธ์ได้ว่า คำหน้าครับ ใช้บังคับทิศทาง ยานพาหนะ ที่เคลื่อนที่ ใน นะครับ คำหลัง อย่างที่บอกไปนะครับว่าการทำข้อสอบอุปมาอุปไมยจะแตกต่างจากการทำข้อสอบบทความครับการทำข้อสอบบทความนั้นเราจะต้องอ่านตัวเลือกก่อนอ่านโจทย์อ่านตัวเลือกก่อนแล้วค่อยไปอ่านบทความครับแต่ในข้อสอบอุปมาอุปไมยเราจะต้องวิเคราะห์โจทย์ให้เรียบร้อยก่อนว่าคำหน้าแปลว่าอะไรคำหลังแปลว่าอะไรแล้วทั้งสองคำนั้นมีความสัมพันธ์กันหรือไม่จากนั้นสรุปความสัมพันธ์ที่ได้แล้วไปวิเคราะห์ตัวเลือกทีละข้อครับ ทีนี้เราลองดูตัวเลือกข้อกอไก่ก่อนนะครับเชียงใหม่กับภูเขาครับถ้าเรามองว่าพังงาเป็นทะเล เชียงใหม่ก็ต้องกับภูเขา ข้อนี้เป็นข้อลวงครับ เพราะว่าภูเขาเนี่ยไม่ได้เป็นตัวจำกัดความของเชียงใหม่เลย เชียงใหม่เป็นจังหวัดซึ่งมีภูมิประเทศค่อนข้างหลากหลายครับ อาจจะมียอดดอย มีน้ำตก มีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ มากมาย มีวัดก็ได้นะครับ ดังนั้น ตัวเลือกข้อแรกจะเป็นตัวเลือกที่ผิดครับ เป็นข้อลวงครับ ซึ่งให้เราเข้าใจว่าพังงามันมีทะเล เชียงใหม่ก็ต้องมีภูเขา ถามว่าพังงามีภูเขาไหมครับ แม้เชียงใหม่จะไม่มีทะเลแต่พังงาก็มีภูเขานะครับ ดังนั้นข้อกอไก่จึงไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนหรือว่าถูกต้องตรงกันกับโจทย์มากเท่าที่ควรครับกอไก่จึงผิดนะครับ เรามาดูขอไข่ครับ ขอไข่นะครับ พวงมาลัยกับถนนครับ ในโจทย์เนี่ยเราได้วิเคราะห์แล้วว่าพังงาคือเครื่องใช้บังคับทิศทางยานพาหนะที่เคลื่อนที่ในคำหลังครับ พวงมาลัยนะครับ ซึ่งเป็นคำหน้า ก็ใช้บังคับทิศทางยานพาหนะ ซึ่งเป็นอะไรครับ รถยนต์เคลื่อนที่อยู่ในถนน เคลื่อนที่อยู่บนถนนนะครับ ซึ่งก็น่าจะถูกเอาไว้ก่อนนะครับ เรามาดูตัวเลือกคอควายครับ ช้างพลายกับปลาโลมา คอควายนะครับ เป็น ตัวเลือกที่เอามาหลอกเราครับ เพราะว่ามันมีคำว่างานะครับ พอพูดถึงคำว่างาเนี่ย คนทั่วไปอาจจะนึกถึงช้าง ซึ่งจริงๆแล้วคอควายไม่ได้มีความสัมพันธ์ หรือไม่เกี่ยวข้องอะไรกับโจทย์เลยนะครับ ก็ผิดนะครับ ค่าออกนะครับ และสุดท้ายภาคใต้กับภูมิประเทศครับ หลายๆคนนะครับ เมื่อเราวิเคราะห์ว่าพังงาคือจังหวัดทางภาคใต้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นทะเลมันจึงเป็นภูมิประเทศ แต่ถามว่า ภูมิประเทศของพังงาที่แท้จริงนั้นมีแต่ทะเลไหมครับ พังงาเป็นจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้ พังงาอยู่บนแผ่นดินใหญ่นะครับ ไม่ได้เป็นเกาะเหมือนกับจังหวัดภูเก็ตนะครับ ดังนั้น คำว่าภูมิประเทศถ้าหากไม่มีข้อขอไข่นะพวงมาลัยกับถนน ข้ององูจะเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องรองลงมาครับ แต่ในที่นี้ภาคใต้กับภูมิประเทศ ภูมิประเทศไม่ได้สะท้อนอย่างแบบตรงๆเลยว่าเป็นภูมิประเทศหลักของพังงา พังงามีทั้งทะเล มีทั้งภูเขา มีแผ่นดิน มีอะไรหลาย ๆ อย่างมากมายครับ ดังนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับข้อขอไข่แล้ว ข้ององูจึงเป็นตัวเลือกที่มีความสัมพันธ์รองลงมาครับ ดังนั้นตัวเลือกที่ถูกต้องของข้อนี้คือต้องเป็นขอไข่นะครับ ก็คือพวงมาลัยกับถนนครับ สิ่งสำคัญของอุปมาอุปไมยนะครับ ความยากก็คือความรู้รอบตัวครับ แล้วก็ข้อสอบอุปมาอุปไมยนะครับ มักจะเอาคำในภาษาไทย ซึ่งเป็นคำที่เราพบเจอบ่อยๆ ที่เรามักจะใช้กันบ่อยๆ มีพังงานะครับ ปิ้ง ย่าง มีคำว่าคนโทก็มีครับ คนโทคืออะไรครับ คือเหยือกใส่น้ำถูกไหมครับ แต่ว่าเวลาเอาไปออกข้อสอบเนี่ย ตัวข้อสอบอุปมาอุปไมยมักจะหาคำไทย ซึ่งอาจจะเคยผ่านตามา อาจจะเคยพูดกันนะครับ โดยที่เราอาจจะไม่ได้ใส่ใจกับความหมายที่แท้จริง ดังนั้นในการเตรียมตัวทำข้อสอบกพ.ภาคกนะครับ part อุปมาอุปไมยนี้ ความรู้รอบตัวเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยครับ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับทาง Beary Tutor นะครับ สัญญาว่าเราจะหาแนวข้อสอบอุปมาอุปไมยนะครับ แบบนี้มาโพสต์ให้ทดลองทำเรื่อยๆนะครับใน Facebook Fanpage Beary Tutor ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ตลอดจนเราจะมีคลิปสอนในการทำข้อสอบอุปมาอุปไมยเป็นการเฉพาะ ซึ่งจะเผยแพร่ผ่านทาง YouTube Channel Beary Tutor เช่นเดียวกัน ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ